เอาดูก่อนนะเมื่อกี้บอกว่าไงครับเอาซ้ายอะไร
ซ้าย
อ่าซ้ายแล้วขวาแบบนี้นะซ้ายแล้วขวาแล้วก็ม้วนหนึ่งรอบนะครับทุกตัวนะครับทุกตัวนะก็ม้วนหนึ่งรอบนะแบบนี้นะ
แบบนี้ไหม
อ่าแล้วก็จับปลายขวาเอาไว้ไปทับอะไรครับทับปลายเชือกซ้ายนะครับทับปลายเชือกซ้ายแล้วก็หมุนหนึ่งรอบ แล้วก็จับ จับซ้ายนะครับแล้วก็ดึงมาเลยปุ๊บก็ได้แบบนี้ออกมานะครับนี่นะแบบนี้นะ เงื่อนนี้เรียกว่าเงื่อนพิโรธนะครับตามที่พูดไปแล้วประโยชน์ของมันก็คือใช้ต่อเชือกที่มีเป็นไงครับขนาดเป็นไงกันเท่ากัน นะเดี๋ยวจะ ไปดูการต่อเชือกอีกแบบหนึ่งแต่มีขนาดไม่เท่า โอ้จะใช้เชือกเงื่อนอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะครับเอาโอเคนะเอาไปดูเพื่อนๆเอาทุกคนทำดูได้หรือยัง เอาไปดูเพื่อนๆหน่อย ได้ยัง ได้หรือยังได้ทุกคนไหมได้นะได้นะเอานี่เชือกอ่ามุมนี้ง่ายที่สุดนะครับเชือกนี้ง่ายที่สุดแล้วนะ โอเคยังโอเคนะโอเคทุกคนนะครับพอได้ยังลูกได้แล้วนะอ่าโอเคได้แล้ว เงื่อนขัดสมาธิหรือเงื่อนต่อไปนะครับ ให้เราอ๋อประโยชน์ของมันคืออะไร เราเราต่อเชือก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 แต่ต้องมีขนาดยังไงครับ ใหญ่กับเล็กนะตามที่พูดไปแล้วเมื่อกี้เอาเรามาทำกันขั้นตอนแรกครับทำห่วงก่อนนี่ก็เรียกว่าห่วง ให้เราจับข้างซ้ายนะครับเดี๋ยวข้างขวาเราก็เตรียมใจง่ายกว่านะครับเราถนัดเอาทำห่วงมาก่อนทำห่วง ซ้ายมือทำห่วงตรงนี้มาก่อนนะครับ ได้ไหมได้ไหมทำห่วงมาก่อนนะจับเอาไว้จับปลายเอาไว้ แล้วก็สอดเลยนะ นี่ปลายขวาของเรานะครับสอดล่างมาเลยสอดมาเลยสอดมาเลยสอดล่างสอดล่าง สอดล่างนะ แล้วก็ไปเกลียวหลังครับไปเกลียวหลังเลยเกลียวหลังเลยเกลียวหลัง เกลียวหลังมาเลยเกลียวหลังนะ แล้วก็ไปใส่ใต้ ไปใส่ใต้ครับเกลียวไปใส่ใต้ลูก ไปใส่ใต้นะแล้วก็ดึงเลยครับ คล้ายๆกับพิโรธเมื่อกี้อนุดึงจนหายไปเลย แล้วก็สามารถพูดได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมตรงนี้ อ้าว เอาวางใหม่วางใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรไปไปหาเพื่อนๆก่อนรอบแรกเอาไปหาเพื่อนๆก่อนได้ไหม
ได้ไหมพี่เดิม
ดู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 ผลงานก่อนผลงานก่อน
ได้ยังเดิม
อ่าโอเคนี่อย่างนี้ได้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 นะครับอย่างนี้ได้ ไหนอ๋อโอเคนะ อ่าโอเคถูกต้องได้ครับได้เดี๋ยวเราดูดูของของของนี่ นี่นี่นี่ดูของนี้อ่าอ้าวมาถอดก่อนครับอ่าโอเคนะ โอเคนะครับเอาได้บ้างไม่ได้บ้างเดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง ไหนครับ ไอ้ยันมันไปพิโรธแล้วลูก <laughs> พิโรธแล้วเอาใหม่เอาใหม่มันคล้ายๆกันลูกนะพิโรธกับกับสมาธิก็ลองหมุนผิดมันก็ผิดเดี๋ยว อ๋อยังไม่ใช่อยู่เอาใหม่เอาใหม่ยังไม่ใช่อยู่ โอเคนะครับใครได้แล้วสอนเพื่อนด้วยนะสอนเพื่อนด้วยลูก มันคล้ายๆพิโรธนั่นแหละนะครับคล้ายๆพิโรธนะครับ ใช่แล้วก็ม้วนก็ดึงมาเลยลูก อ่าถูกต้องครับถูกต้องอ่าโอเคถูกต้องดีมาก ได้หมดทุกคนไหม ดึงผ่านมาเลยลูกอ่ะดึงผ่านมาเลย ได้หรือยัง อืม อ้อมนั่นแหละถูกต้องก็อ้อมผ่านหลังมาเลย อ่าโอเคถูกต้องนะครับถูกต้อง อ่าโอเคเอาสอนพี่กิ่งด้วยโอเคได้แล้วของเพียก็ได้แล้ว โอเคนะ ลายนี้ก่อนที่สอนมาแล้วใช่ไหมเอาเวียนหลังเวียนหลัง เวียนหลังมาเลยนะเวียนหลังโอเค เวียนหลังแล้วก็จับนี้เอาไว้จับนี้ไว้อ่านี้แล้วก็สอดเข้าไปในรูนี้เลยสอดในรูนี้เลยอ่าก็ดึงไป ให้ยาวๆหน่อย อ่าเอาเวียนหลังเอาสอดเข้าไปในรูดึงไปเลย อ่านั่นแหละเอออะไรโอเคแล้วไหมแล้วก็ดึงด้านโอเคได้แล้วโอเคนะครับเอาดูดูห่วงสายธนูอีกรอบนะครับ จับด้านซ้ายเอาไว้ ด้านซ้ายเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราจะหมุนเลขหกก่อน นะเอาปลายด้านขวามาให้ยาวหน่อยนะครับเดี๋ยวจะทำห่วงใหญ่ๆนะเอาจับแล้วก็หมุนเลยครับอ่าหมุนเลขหกปุ๊บปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าเลขหก แล้วก็ดันมือไปปลื้ดอ่าเป็นเลขหกแล้ว เรียกว่าเลขหก เลขหกนะครับนี่ปลายมือนี้เพื่อความสวยงาม จับเอาไว้ จับปลายด้านขวา ใส่เข้าไปในในรูเลยนะครับด้านล่างนะครับด้านหลังด้านหลังใส่ไปเลย ในรูปุ๊บ ดึงขึ้นมา แล้วก็เวียนหลังเวียนหลังขึ้นซ้ายครับเวียนหลังไปเลยลูก เวียนหลังไปเลยนะ แล้วก็ลงมาช่องเดิมครับ นี่ลงมาอย่างนี้นะ อ่าแล้วก็ดึงครับลื้อดึงไปเลย อ่าดึงปุ๊บ ก็ได้ลูกนี้ออกมา แบบนี้นะครับแบบนี้ แบบนี้นะครับแบบนี้นะ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะจ๊ะให้อยู่นี้เลย ใช้ยิ่งได้ออกมาถึง เอาวางวางก่อนก่อน พายเรียบร้อยหน่อย อ่าพายเรียบร้อยหน่อย อ่าอันนี้ถูกต้องถูกต้องนะครับทำเป็นห่วงเอาไว้ ตั้งให้เป็นห่วงลงล่างปลายนิ้วชี้ขึ้นบน ด้านซ้ายมือจับขึ้นบนเลยครับแบบนี้เลย อ่าจับแบบของครูเลย ให้ห่วงอยู่ข้างล่างครับปลายอยู่ด้านบน เดี๋ยวไปดูให้ เก็บเรียบร้อยหรือยังลูกเก็บเรียบร้อยนะ อ่าโอเคได้แล้วได้แล้วนะครับ จับจับเอาไว้แน่นนะจับเอาไว้แน่น เรียบร้อยไหมเรียบร้อยนะของเดียว อ่ะยังไม่ได้บ้าง